สวัสดีค่ะ มันจะพามาทำบัวลอยห้าสี เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมนวดแป้งกันก่อนค่ะ แป้งข้าวเหนียว ห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยมันม่วงบดละเอียด ห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นนวดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วนวดส่วนผสมให้เข้ากันพอปั้นได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อด้วยสีเหลืองนะคะ แป้งข้าวเหนียว ห้าสิบ กรัมค่ะ ฟักทองนึ่งบดละเอียด ห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นนวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เช่นกันค่ะ จากนั้นนวดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำสีต่อไปค่ะเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นสีของมันแครอทค่ะ ประมาณนี้นะคะ สีม่วงอัญชันค่ะ นวดส่วนผสมให้เข้ากันเช่นเดิมค่ะ ตามด้วยสีเขียวใบเตยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดได้ที่นำบัวลอยลงไปต้มให้สุกดีเลยค่ะ บัวลอยเริ่มสุกก็จะลอยขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นตักขึ้นนะคะ นำไปน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำส่วนของตัวกะทิกันต่อค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ หนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ เพื่อไปละลายน้ำตาลค่ะ จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะ จากนั้นใส่หัวกะทิคั้นสดลงไปประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นตักบัวลอยใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บัวลอยห้าสี ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ